สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ข่าวล่ามาแรงนะครับ ข่าวล่ามาแรง นั่นก็คือในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นงานเข้าครับ งานเข้าอีกแล้ว และงานนี้ก็คือรายการที่พี่น้อง FC แฟนคลับ อยากจะเบิ่งอยากจะเห็น เพราะว่าเป็นรายการที่เขาเอ่นว่าดังเหมือนกัน นั่นก็คือรายการก็มาดิครับนะฮะ พีเคครับ เราได้โพสต์มันจะคู่เลยครับ PKOK นะครับ เนี่ยนะครับโบรกเกอร์ครับ ไอ้บล็อกเกอร์นะครับ พีเค เราได้โพสต์ขึ้นเมื่อเวลาครับ 12:55 นาทีครับ งานเข้าอีกแล้วครับ อุ๋งอิ๋งครับ พีเคสวัสดีค่ะ นี่นะครับ อ่านว่าอย่างไรเนี่ย ตุ้มแพ็คหรืออะไรนะครับ confirm คิวนะครับ รายการก็มาดิครับ รับเชิญ โจอุ๋งอิ๋ง นั่นก็คือพ่อโจครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ วันพฤหัสครับ ที่ 20 ตุลาคม ปี 66 ครับ นั่นก็คือวันที่ 20 ตุลาคม ปี 66 พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะไปถ่ายรายการก็มาดิครับครับ เวลานัดก็คือ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ คำเตือนนี่ก็คือว่าน้องต้องเสร็จงานไม่เกิน 17 นาฬิกา ถ่ายรายการที่ Workpoint นี่ รายการก็มาดิครับเนี่ย พี่น้อง สำหรับผมเนาะ ผมว่าเป็นรายการที่ระดับหัวกะทิ เป็นตลกที่ระดับหัวกะทิก็หมายความว่า คือเขาจะมีเซนส์อ่ะ เขาเก่งอ่ะ คือระดับเก่งเลย แล้วเป็นตลกที่อยู่กับวัยกลางคนและวัยรุ่นมากๆนะครับ มันมีผลดีนะครับ ผลดีมากๆด้วยสำหรับรายการนี้ ด้วย character ของพ่อโจ และก็ด้วย character ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ เวลาเล่นเล่นให้ตลกจริงนะครับ เวลาเล่นเล่นให้ตลกจริงนะ เวลาเป็นการเป็นงาน ก็คือแบบจริงจังมากสองคนนี่ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ เหมาะกับรายการนี้แฮง นะฮะ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากรายการก็มาดิครับได้เนี่ยนะครับ ผมสิบอกเลย ด้วยความสามารถด้วยเซนส์ในการทำงานของน้องอุ๋งอิ๋งครับ มันจะเขาเรียกว่า มันจะทำให้เกิดประสบการณ์ นะครับ ประสบการณ์ในการอะไรครับรายการก็มาดิครับนี่พี่น้องฟังดีๆแล้วกลับไปย้อนเบิ่งเด้อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เขาเรียกว่าใช้สมอง ในการตอบคำถามสื่อ ใช้ความคิดในการตอบคำถามของแต่ละบุคคล การเอาตัวรอด ในสังคมทางโซเชียล ไปเบิ่งย้อนหลังดีๆนะครับรายการเนี่ย มันเป็นรายการที่ถ้าไม่เก่งนี่นะครับ ถ้าไม่เก่งจริงๆเนี่ยยากนะครับที่จะได้ไปออกรายการนี้เพราะว่าเขาสับมุกกันนี่โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ต้องทันนะครับถ้าฝืดมุกไม่ฮาพาเครียดทันที รายการก็มาดิครับนี่น่าติดตามถ่าจ้องไว้เลยครับว่าถ่ายวันที่20ตุลา แล้วจะไป on air วันไหน ผมเชื่อว่าพี่น้องนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยรายการนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ด้อยและก็ไม่น้อยไปกว่ารายการอื่นที่ พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปออกรายการมานะครับ แล้วก็รายการหมอลำไอดอลยังไม่เสร็จนะครับ ยังถ่ายอยู่ เบิ่งเอาที่ละครับพี่น้อง เนี่ยที่พี่เคมันบอกนี่แหละครับว่า fix เวลา เห็นไหมครับคือ 17 นาฬิกา นะ 17 นาฬิกา ต้องไปถ่ายรายการที่เวิร์กพอยต์อีก นี่แหละครับเป็นข่าวดีที่หลายคนหลายท่านอยากรู้เพราะว่าก่อนนี้พี่เคแล้วก็ได้เว้าเนาะแล้วก็ได้บอกไว้ว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์รายการก็มาดีครับนี่พ่อโจอุ๋งอิ๋งโอ้ย กดถาเบิ้งผมถาเบิ้ง ขนาดไปออกรายการหมอลำไอดอลเนี่ย ยังมีแบบเนี่ยสามมุกมารายการหมอลำไอดอลเนี่ยก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งสิเว้าออกมาบ่ว่าจะเป็นการแซวการพูดขำการพูด entertain ในการดูนะของท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่นได้ขอพ่อโจก่อนเด้ นะเดี๋ยวบางคนบางท่านอาจจะบ่เข้าใจอาจจะถือเป็นจริงเป็นจังเกินไปนะครับก็คือเพิ่นขอพ่อโจ นี่ขอบอโจแล้วว่าพ่อให้หนูเว้าแบบนี้เด้อให้หนูเว้าจังซี่เด้อพ่อสิว่าบ่อิหยังจังใดนะครับ เป็นไง นะครับทัศนคติ นะครับ ทัศนคติ วิสัยทัศน์ นี่ครับ นี่ครับผมบอกเลย ผมบอกเลยนะฮะ แรงนี้ เจอกัน นี่เมื่อแรกนี่พบพ้อกันอยู่อันแรกพะนะเนี่ยนะครับแรงนี้เจอกันที่หมอชิต2พี่น้อง ผมแถมให้ พี่น้องไปเด้อมื้อนี้เด้อคัซันกับกลุ่มปิดครับ กลุ่มปิดนะครับผมเข้าให้อีกเทื่อนึงเลยพอว่าหยังนะครับ พอว่าหยังติเราสิเพิ่มไฟบีมครับ พี่น้องไปเบิ่งบทสัมภาษณ์หรอบ่ บทที่เราเอิ้นผมไปสัมภาษณ์เราอยากเว้าจาให้พี่น้องฟังนะฮะ ก็คือพี่น้องไปเบิ่งเด้อ คลิปที่ผมลงมื้อเช้านี่นะครับที่เป็นหัวข้อว่าล้านแตก2วันติด พี่น้องไปฟังครับมื้อนี้เราสิจัดไฟบีมจัดไฟชุดใหญ่เนื่องจากอยู่นวนคร ไฟบีมถึกน้ำพัง เดี๋ยวไปซ่อมแต่ พังซ่อมก็ซ่อมไปครับ คือผมเอาความรู้สึกเลยคือผมนั่งฟังแล้วว่าผมเบิ่งสีหน้าแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะทำพังก็ซ่อมไปแต่ผมจะเอามาใส่ผมจะทำให้มันอลังการกว่าเดิมผมอยากจะทำให้มันสุด สุดคือสุดฝีมือเท่าที่ผมจะทำได้ ซ้ำแบบ คือไม่อยากจะย้อนกลับไปว่าเอ๊ะมือนั่นน่าสิเฮ็ดได้ดีกว่านี้นะ น่าสิเฮ็ดนะคือบ่เฮ็ดเราบ่อยากเสียดายโอกาสนั้น เราบ่อยากจะย้อนกลับไปว่าเอ้ย วันนั้นทำได้แล้วทำไมไม่ทำ คือบอสโจเนี่ย ใจหนึ่งก็ว่า คือคนใจนักเลง กล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุน แต่การลงทุนมีความเสี่ยงแต่บัดนี้ครับ เนื่องด้วยประสบการณ์แล้วก็มีการคิดวิเคราะห์นะครับมีการคิดวิเคราะห์คือถ้ามันสำเร็จ มันคุ้มมากนะครับถ้ามันสำเร็จมันคุ้มมากนี่แหละเขาเอิ้นว่านักธุรกิจครับ ถ้ามีเงิน 10,000 บาท ทำยังไง จะเริ่มยังไง ถึงจะได้100 ล้าน เริ่มจากการที่คุณไม่กลัวขาดทุน นี่นะครับนี่บอสโจนะครับ พี่น้องก็เลยอยากผมก็เลยอยากให้พี่น้องครับ ไปเบิ่งมาแลงหรือเขาในกลุ่มปิดก็ได้ครับบัดที่นี่ผมบอกในกลุ่มปิดเสริมกันไปอีกหน่อยนึง เมื่อวานผมไลฟ์สดอยู่หน้างานนอกกับบินบุรีนะครับมีคอมเมนต์มาอยู่ว่า กลุ่มปิด เบิ่งลำเลืองบ่จบนะครับลำเลืองบ่จบเรื่องพี่น้องฟังเด้อ ลำเรื่อง ต่อกรเนี่ยของหมอลำมูเนี่ย ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่สอดแจ้ง นะครับที่ไม่ใช่สอดแจ้งผมจะเข้ามาสอดแจ้งบ่ครับนะที่บ่แม่นสอดแจ้งเนี่ย เขาก็จะลำไม่จบเรื่องหรอกครับเพราะเรื่องเรื่องนึง มันบ่เป็นสั้นๆนะครับมันไม่ใช่สั้นๆแล้วถ้าทัวร์กทมถ้าทัวร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกทมภาคกลางหรือเขตชุมชนเขตเมือง มันก็ไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้นานขนาดนั้น นะครับเที่ยงคืนมันก็ อันนี้แล้วก็เต็มที่แล้วนะครับ นี่อยู่กับบินบุรีเมื่อคืนนี่ ยังสอดแจ้งบ่ได้ นะครับฝนใหญ่เข้ามา2รอบครับ ฝนใหญ่เลยฝนหนักเลยแบบ2รอบครับ เพิ่นกำลังล่ำอยู่ดีๆผมกับฟังเนาะผมขับรถกลับนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาขับประมาณ2ชั่วโมงกว่าผมขับรถกลับผมขี่มาหอดประมาณเคืองทางนะครับ ผมก็พิมพ์ไปถามเพิ่นพิมพ์ไปถามบอโจเอ๊ะ มาก็คักฝนผมว่าคือมันต้องวิ่งสวนทางกับผมไงฝนมันต้องวิ่งแล่นไปหาหม่องที่เพิ่นแสดงเนี่ยเลยผมพิมพ์โอ้บอสแต่เนี่ยฝนแถวนี้กำลังมาได้ครับ มันก็มาแห้งนี่ คือมันตกหนักมากจริงทุกคนแบบตกจนได้จอดรถนะ ไม่เห็นถนนเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ย รอบแรกก็หยุดไปพักนึง ก็เริ่มมาทำการแสดงอีกคราวนึงทำการแสดงอีกแป๊บเดียวแค่นั้นครับมาใหญ่เลยบัดนี้ผู้จัดเพิ่นก็เลยว่า ขอให้หยุดซะ มันเป็นอันตราย มื้อนี้ก็สิมาแสดงอยู่หมอชิดอีก คือ FC แฟนคลับเพิ่นก็เข้าใจเลยครับเมื่อคือมันคุ้มมากนะทุกคนตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยผมบอกเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นราคาเข้างาน นะฮะ บ่มีไผเบิ่งราคาแล้วย่างหนีเด้ ย่างใส่เลยครับเท่าไหร่ฟึบสแกนฟึบ นะครับมัน มื้อนี้เดี๋ยวผมกะสิถ่ายบรรยากาศด้านหน้าเวที นะครับนี่คือครั้งแรกในการเปิดฤดูกาลปี66ปี67นะครับลำเพลินไอดอลโชว์จะไปลงณ หมอชิด2เป็นครั้งแรกหลังจากเปิดฤดูกาลมานะครับ สิจัดให้ง่ายที่สุดคือมันเป็นครั้งแรกของแต่ละพื้นที่เลยนะครับทัวร์รอบนี้ เราบอกเลยว่ามื้อนี้สิจัดให้เต็มเลยแสงสี นะครับคือเสียงเราก็ด้วยจำกัดอยู่แล้วเนาะมันเป็นพื้นที่ในเมืองครับแต่แสงสีสิจัดให้เต็มเพิ่มไฟบีมกันไปอีกจนบ่มีหม่องสิติดผมเดี๋ยวเอาแซวเราเมื่อคืนเห็นบ่ ในคลิปอะ เต็มที่อีหลีไปให้กำลังแรงใจกันครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่ผมเบิ่งโอ้ เหงื่อนี่เต็มหน้าเลยทุกคน เหงื่อเต็มเปียกไปหมด รอยยิ้มเปื้อนอยู่บนใบหน้าผมฝากช่วงท้ายรอยยิ้มเปื้อนอยู่บนใบหน้า นะครับแต่ เด็กผู้หญิงอายุ 17 ปีคนนี้ ไม่เคยบ่นว่าตัวเองเหนื่อย ไม่เคยชักสีหน้าว่าตัวเองไม่ไหวนะครับ น้องสู้สุดใจครับ ผมบอกได้เลยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจ แล้วก็กลุ่มปิดไผเข้าทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เหมา 9 วัน 750 ครับ วันเดียว 99 บาท พี่น้องเข้าหลายคือกันดิ วันเดียวเนี่ยนะ 2 วันที่ผ่านมาอยู่วันละ 800 800 นะ 800 ท่านเนี่ย เข้าไปเบิ่งเฉพาะวันเดียว ใครสะดวกวันเดียวยังกะว่าไป แบบ 3 มื้อก็ได้ มันเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ สุดท้าย สาระสำคัญของคลิปนี้ เตรียมพบกับรายการก็มาดิครับ พ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งรับเชิญไปวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ โชคดีมีชัยพบพ้อกันครับ คลิปต่อไปหรือหมอชิต 2 นะครับ มื้อนี้นะครับ และสวัสดีครับ